ตอนนี้เวลาสี่โมง สามสิบนาทีสี่โมงเย็น หรือเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจ้า อยู่ที่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครจ้า ลูกค้าเลือกได้เลยจ้า ลูกค้ามาซื้อของพอดีจ้า ลูกค้าเริ่มย่างแล้วจ้าตอนนี้ คนกำลังหลาย ห้าบาทเลือกได้รวมได้นะจ๊ะ แหนมทอดไส้กรอกทอดจ้า ตะวัน